ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญเสมานะครับเนื้อเงินลงยาหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม ก็เป็นเนื้อเงินลงยานะครับรุ่นเสาห้าฮีโน่นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับเอ่อเนื้อเงินลงยาเนี่ยก็จะมีสร้างอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับ คือสีเหลืองสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน แบบนี้นะครับผม สร้างสี่สีเนี่ยรวมกันทั้งหมดนะครับหกร้อยเก้าสิบสี่เหรียญนะครับ หกร้อยเก้าสิบสี่เหรียญ สำหรับเหรียญฮีโน่นะครับ ก็ตกแล้วเนี่ยสีละเอ่อเพียงหนึ่งร้อยภาษีเท่านั้นนะครับ พระเครื่องรุ่นนี้นะครับมี หลักฐานนะครับปรากฏอยู่ใน หนังสือ อัตตชีวประวัติของท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับ ก็จะมีหนังสือลงอยู่นะครับผมชัดเจนนะครับ ทั้งพิธีการปลุกเสกแล้วก็จำนวนการสร้างนะครับ ปลุกเสกนะครับตรงกับฤกษ์เสาร์ห้านะครับ ก็เป็นวันแข็งดวงแข็งนะครับฤกษ์เสาร์ห้า ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับ ปลุกเสกเนี่ยสามวาระเลยนะครับ ก็มีวาระที่วัดไทรขาววาระที่วัดป่ากอแล้วก็วาระที่วัดดีหลวงนะครับผม ปลุกเสกถึงสามวาระก็เป็น พระที่เรียกได้ว่าปลุกเสก พิธี ดีใช้ได้หนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็สร้างน้อยนะครับ ตัวเหรียญนี้เป็นเสมานะครับขนาดปกตินะครับผมเป็นเสมานะครับเป็นเหรียญเสมาเทียบกับ เตารีดพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับ ปึ๊บนะครับ ที่ ตัวองค์พระนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิอยู่เต็มองค์นะครับ มีนะครับอักษรสมเด็จหลวงปู่ทวด มียันซ้ายขวานะครับด้านบนแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ที่เป็นยันล้อมรอบตรงนี้นะครับคือคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะครับแล้วก็มีไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ วัดทรายขาวเสาห้าสองห้าสามหกเหรียญรุ่นนี้ทันนะครับ ทันอาจารย์นอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้มี นะครับอยู่ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผม ก็สามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับงานโรงเรียนในร้อยสามพาน นะครับ งานศูนย์ราชการนะครับ งานใหญ่ๆมีนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ สมเด็จ หลวงปู่ทวด ที่พื้นลงยาได้ดีนะครับไม่กระเทาะเลย องค์นี้สีเข้มดีด้วยนะครับ ยาน้ำเงิน <coughs> ลายกนก เหรียญเนื้อเงินเนี่ยก็จะเป็น โลหะเนี่ยเขาจะนิ่มๆนะครับ เขาจะปั๊มได้คมชัดนะครับสำหรับเนื้อเงินเนื้อทองคำพวกนี้นะครับ ไข่ปลา ชัดๆนะครับ ด้านหลังเนื้อเงินเนี่ยเขาก็จะออกขาวขุ่นแบบนี้แหละนะครับ วัดทรายขาวเสาห้าสองห้าสามหก เนื้อเงินเขาจะขุ่นๆนะครับ เหรียญคมปิ๊บเลยนะครับ ก็สร้างเพียงหนึ่งร้อยกว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเหรียญนะครับนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์เก้าแปดแปด นะครับผม ห้าสี่หนึ่ง สามหกหก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม ในช่องเนี่ยผมก็จะมีเหรียญรุ่นนี้ลงอยู่สีสีเลยนะครับ ถ้าสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อสอบถามพูดคุยมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมจะลงไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ทั้งเบอร์โทร ไอ ดี ที่จะมาติดต่อผมได้นะครับ ผมถ่ายรูปสตูแล้วนะครับ สามารถมาขอรูปชัดๆได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เก็บความรู้เล็กน้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาจะสร้างพร้อมกับ เอ่อ เหรียญเจ้าสัวนะครับผม เขาจะสร้างพร้อมกับเหรียญเจ้าสัว เนี่ยนะครับ เขาจะสร้างพร้อมกับเจ้าสัววัดดีหลวงนะครับ นี่เขาจะสร้างพร้อมกันกับเจ้าสัววัดดีหลวง แต่ว่าเจ้าสัวเนี่ยเขาจะไปออกที่วัดดีหลวงนะครับ แต่ว่าก็ลงเนี่ยอยู่ในหนังสือเนี่ยหน้าใกล้ๆกันเลยนะครับผม เพราะว่าสร้างพร้อมกันปลุกเสกพร้อมกัน แต่ว่าเหรียญ เอ่อเสมาเนี่ย นำไปออกที่วัดไทรขาว ส่วนเหรียญเจ้าสัวนะครับนำไปออกที่วัดดีหลวง ผมจะให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผม ตรงที่เป็นองค์พระเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงที่เป็นขาวๆเนี่ย คนแกะคนเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ แค่ถอด แค่ยกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยไปนี่ก็อยู่นี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเหรียญเสมา อันนี้ก็จะอยู่ในเหรียญเจ้าสัว สร้างน้อยทั้งคู่นะครับผม ก็เป็นอะไรที่น่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ เอ่อเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆไปนะครับ เผื่อท่านใดมาศึกษาในอนาคตมาเปิดดูนะครับ ก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับ นี่เขาก็เล่นนะครับ เป็นสายอาจารย์นองนะครับ หายากด้วยนะครับผม เขียวนี่เขียวปิดเลยนะครับ เอ่อ เจ้าสัวเนี่ยเขาจะสร้างสามสีนะครับ แดง น้ำเงิน เขียวนะครับ ส่วนเหรียญเสมาฮีโน่เนี่ยนะครับ เขาก็จะสร้างสี่สีคือแดงนะครับ เขียวน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีเหลืองมาเพิ่มนะครับ สำหรับทรงเสมานะครับผม เสมาสี่สีนะครับ เจ้าสัวสามนะครับผม ก็องค์นี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนั้น จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ